จ้า
ย่าม
กินน้ำพัง
สวัสดีด้วยจ้าเฮ้ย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 เดี๋ยวมาทันได้เมื่อพี่น้องจ๋าเราจะอยู่ผ่านมัน
เฮ้ย
ก่อน
เอามะนาวกับเม่นเอา
วันนี้ เฮ้ย เราจะอยู่ผ่านมันก่อนพี่น้องได้สัก
บอ ขอบคุณเอา
สอดจักได้ก็ยังดีแต่น้องพี่น้อง
เอาน้ำอยุขอบคุณ
ฮะ
เอาแต่ว่านี่มันนวดอยู่
เอาน้ำอยุ
แต่ว่าเฮ้ย
มันได้นำมันกระตุกนะ
ยาไปเลยจังกดเอาเสื้อทงโหลด
มันนำกระตุกนะ
สูตรโต
กำลังสิต่ำสบายนางกับหมูยอพี่น้องใส่กระปุ่นสักเล็กหน่อยนะจ๊ะกินก่อน ฐานมันสำปะหลังของเรานี่นะจ๊ะ
ร้อยกูลืมถือแผลให้เราเลย
สักสิต่ำเองมือนี้นะแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะ
แต่เสียเลยหนังมอบเมฟเธอ
มันประหยัดไหม
เราซื้อเงิน3 นาที
ฉันคือมาอิ่มแต่เฮ้ยฉันสิได้กินน้ำบ่
นะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้า
มื้อนี้ก็สิบ่นอนพันมันจ้ามื้ออื่นยันไตยิงแขวอยู่
พวกเราอย่ามาตะเหอะ
สิอดเอาตาเองแหละนอนตื่นบ่แล้ว
เอาคันได้มาตะแล้วพวกเราอย่ามาตะเหอะไปหามาตะให้เอา
ที่เอาผักเอาลำอยู่
มักเพชรหรือมักบ่เพชรอีน้อย
ธรรมดา
ธรรมดา2 เม็ด
เอาแบบมันเบง
คือในบางแห้งเอ็ดจนมา เฮ็ดมันต่อย
ว่าเลยส้มมันส้มมันก็ธรรมดาอยู่
ไม่ใช่ส้มหวาน
มันกระเพชรเติบอยู่เลยเนาะ
ต้มเลยแหละ
หาหมากพอน้อยๆบ่เพชรแห้งเนาะเอาพอ ไปวัดไปว่าได้แต่พี่น้องกินเพชรไร้บดีต่อสุขภาพและร่างกายและลำไส้ของเรานะทุกคน มักหวานหรือบ่หวาน
โอ้พอแล้วพอแล้ว
มึงมาต่ำ
มันบ่แม่นกินหวาน
ห่วย กินหวานแต่ว่าขาดความหวาน
โอ้ย
เอาเลือดไปอุ่นปะ
กูมือนี้มันก็คมคืนแพงเลย
เอาเลือดเป็ดเอาไปอุ่นแน่ เลือดเป็ดเมื่อคืนนี้จะกินไหม
เลือดปิดมันจะเสร็จ
อ่ะกัดคอเป็ดตัวนี้ตายตัวนึง
มันกัดคอเป็ดตายตัวหนึ่งเมื่อคืนนี้
มันจะไม่
จะมีความสามารถลีหล่อ
เลือดแป้งกิน เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็เลยยาน
ฉันเห็นเลือดแปลงบ่เป็นเมื่อคืนนี้ฉันก็เลยบริกินจ้ะ ไม่ได้พี่น้อง
เอาน้ำปลาใส่ละลาย
เลือดแต่เขาแปลงไว้ให้แล้ว แต่ว่านู่นนี่นั่นยังมันบ่อร่อยเลยจะเลยบ่เห็น
อุ่นมันมากินไหม แต่ชุกแล้วต้มตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนมันเน่าเลยมันบ่
เอามากินไปดูพวกอุ่นไปดูมันสิบ่อันนะบ่ คือว่าอากาศเย็นอยู่ได้เฮ้ย น้อยสมากอกอยู่น้อย
บิ๊กกูไก่ทั้งโลกหนึ่งนี่นะ
อยากกิน
ไก่
ไม่ใช่
มันตก
พี่บอกกูเรากูไก่กล้อง
มีดนะ ไม่ใช่มีดนะมาดูอยู่บ้างไง
เอาวินเตอร์
สิบินเธอสิบินเธอไม่ได้กินดอก
เป็นยังเตี้ย กินตามกลางคืนพี่น้องเอ้ยมันจะไม่ได้ลูกเด้อบ่สู้
กินลูกยังมัน เต้โทรศัพท์มันตายแล้วเอากล่องก้นซื้อพี่น้องเพิ่น
เอา เอา
อืม
ตดแป๊บ
<laughs>
เขาบอกว่าอิ่ม
กูเบ่งซื่อๆชุกจะเอาปากกันนะเยอะเขาท้องกันนะ
ให้ก็ยุบใส่ยุบใส่บ่เฮ้ย
เซอร์อยู่ว่าอิ่ม อิ่มอยู่แต่ว่ามันมีอิ่มนะทอ <laughs> อิ่มอะไร
บ้านนี้มีโจรอยู่
เสียงลงครับคุณเนี่ย
เอาเส้นลงแล้วนะ
นอนก็อย่านอนบ้านนี้
ดังด้วย เอาแบบสีบัดเบงบ่น้อยหรือบ่แนวใดหื
เออเอาแบบไล่จอกๆเลย
เอาแบบลายจอกๆหรือบ่
เป็นจังหนัง
เป็นเนี่ย
ผู้ชายพันลืมมีบักกะกินในตู้เย็นมื้อนี้
นี่ มาเคลื่อนเล่นเฮาอยู่ในใจเฮ้ย
ในแต่กระตากอันกระทางมันนะ
เอามาให้ไหนกว่าอีกนะลูกนั่นๆๆๆนั่น
เจ้า คนละหนึ่งไผนะ
ไผ
นั่นนี่
เด้
โอ้
มึงว่าแซงหยังอีน้อย
เริ่มมาคืน
แล้วกระทางห้าง
นั่นในกระถางในกระอันนั้น โอ้มันสิเป็นตาแซ่บตายังอยู่บ่พี่น้อง
ล่างแล้วแล้วเนี่ย
เสียงเฮ้ย
ย่าง
เสียง
แล้วเช็คโลได้ลูกเอาลงไปด้วย
บีดเบรกค่ะได้ลูกเบรกค่ะได้ มาจากพี่ดอกจ้าตามจ้า
อย่าเหม่อโยมมานอนน้ำอ้ายนั่น เตะ
เพิ่งขึ้นมือนะเพิ่งขึ้นเมื่อนอนบ่มือนี่นั่น
ยังมือ
จะเหม่อแอลมือแต่เศร้าบ่
ประมาณแล้วเอาแล้ว มันจะโมคืน เอาแล้วเลยสิมาเยอะสิไปลาดเตาคนมาคนบอกน้อง
เมื่ออะไรก็โทรมาอีกบ่
ช่องเธอนะ ทำ
ขี่กระเดียวว่าซีอัน ขี่รถจักรเมื่อนะแม่บ่ละพาทีมรถไฟผ่านก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮ้อเนาะ
ไปอันไปหอดโคแล้วก็ <laughs> จอดถ้าแม่ไปเถอะไปโคมันโค
อ้าวบ่ว่าไตขัว
ฮะ
บ่ว่าไตขัว
แล้วโคมันโคก็โคลงนี่ไปหอดโคมันโชคก็ลงห้วยหนกโคสลิงยิงอยู่กลางเลย
ว้ายจองนางนี่ขึ้นครัว
ท่านก็อาจจะมันติ่งเงือบเงือบเงือบยันมันตกใจ
ขึ้นครัวจ้า
เอาอัน เขาอีลอยมือคือไปบุญนะคือกันแล้วว่ามันอัน ออดแต่โคอะไรจนสั้นจนเสียงเลยซื้อ
แม่ครู
มาข้าเหมือนมีเงินได้ปะ
ไม่เหม็นครู
อะไร สะพาน <laughs> นี่แล้วจะ
อืม
เต้มกระเมินเขาอยู่แถวเนี้ยเต้
โคหน่อยนี่
ไม่
ไม่เหมือน
ละเมอ
พักอะไรก็เก็บขึ้นมาลายลีลอ
บินประเดะ
เก็บขึ้นมาลายกับสลายอู้ยสิมาเมนเดอลอย หอมเตดังตินตินอยู่จะสิมาเมนก็ได้
บิน
เอาอันนี้
บินได้
เอา
เอาหน่อยมาตามจับกล้องให้เพิ่นเบิ่ง
ตัว เฮาเฮ็ดอีเต้นะประเดี๋ยวมันนะ เฮาเฮ็ดอีเต้นะ
ผมมันแล้วโหลดเอาลงมันแล้วโหลดจังสิตัวเฮ้อ
นี่แหละตัวอยู่นี่
มานี่มันเน่าอ่ะ มันยังหมอมแท้
มันก็เนาะเฮ้ยมันเป็นมาแต่กุ๊กแต่ไก่
เอ้า อิ่มกับอิ่มแต่ในท้องเฮ้ยในจะป้ามันเยอะเนาะ
เออ เออ เอออันเร็วอ่ะอี
เอาเฮ้ย
อ่ะก็แม่
มายั่ว เบิร์พี่น้องใส่โฟกัสเบิร์ใกล้ๆนะจ๊ะทุกคน
ต่ำเดียวกัน
แต่ยังน้อยบ่
กำลังเห็นต่ำมือ
สีมึงดูน้อย
หอ ทางได้
เอาลงรถจ้ะ
เอาไปเรือหลงมีสีได้มันอยู่จากมาแสบ
มันเป็นทองได้ยังเอ็ดโปทุ
อันนี้หมูยอของเรานะจ๊ะลงไปเลยจ้ะนะ
เนี่ยอาบน้ำได้อาบเต้คุณอยากได้อาบน้ำอาบมือนี่กะ
น้อยมันบ่ลงสักน้อย
มันสีอาบพอนี้โอ้ยสีใช้ยางไปยืนอยู่แคมป์ห้วยหน่อยผู้สีใช้ยางจากมึงโลด
อาบยาบ่ อาบยาบ่บิน
จับนมแล้ว
มีอาบก็มีอาบเลี้ยวนอนก็นอนผู้เดียว
อันนี้สบายนางของเราจ้าทุกคนเอาลงไปสบายนาง
ไม่ใหญ่ ใครเอายังมันบาง
อันนี้ขนมจีนนะคะนิดหน่อยได้นิดหน่อยใส่แล้วนี่ใส่แล้วเอาลง
ใส่น้ำแน่ ใส่เลย อันนี้ใส่น้ำเลย
ใส่อยู่ซ้ำนั่นแล้ว
ไม่ใช
เล่นที่ไข่ออกจะมันบาง
่
ลงไปเลยจ้าข้าวปุ้นของเราพี่น้อง
ยัง โอ้ย
เพิ่มน้ำ
มือเด้
กินแล้วแต่สิพานมันพี่น้องจ้า
นี่ละบิน
มื้ออื่นให้มันแล้วพี่น้องเนาะ
กินแล้วเนี่ยกินแล้วนี่5 ทุ่ม
กินแล้วนะ5 ทุ่มแล้วพอดีมื้อหรือว่าเฮ้ย
<laughs> พอดีมือเลย เจ้า
สวัสดีค่ะหนิง
ไม่ได้พลาดแล้วกินแล้ว5 ทุ่มดึกเลยนอน
ไม่ใช่เหม็นได้ยังไงวะ
ตอนนี้กำลัง2 ทุ่ม
ยองยวกจ้ายองยวกจ้าพี่น้องจ้า
โอ้บิน ตีนกูห้ามึงสิมาว่าวันลังตีนกูดอน
หอมดิ
หอมเนาะ
หอมดิ
คันใส่ปลาแดกอันนี้ละหอม
หอมอะไร
สีดำ สีด
พี่น้องจ้า ยั่วๆจ้า
โอ้ยตอนนั้นก็คือกะเฮ
ออกเลยเลยสุ
โอ้ยเจ็บผู้เจอด้วยชู
ทิม ก็เดี๋ยวสิเก็บมาใส่โคกพอดีแล้วกูจะย่อง
บ้า
เจ็บผู้เจออยู่ปาบอยู่
ปานชีอึดมันก็คือไป
อ่ะมันทั่วหน่อยมันทั่วคือข้าวปลาแดกซุว่าบ่บ่ปลาแดกแน่นอนหน่อย
ประเดี๋ยวมินนะเซอ
เต้กูเจ็บผู้เจอแล้วกูยังอยู่ห้องเขาแล้วเต้
ำก็จะอีกได้อีก
กินเลย
ของในตัวเองกีฬาเองเนาะเตี้ย
เจ็บผู้เจอมันแม่เจ็บ
กินเลย กินเลยแล้วก็เจ็บหัวเจอตอนแน่น
ไม่แม่เจ็บผู้เจอกินลาเด้เต้นี่นะเจ็บผู้เจอมันจะตายเด้อ
มันแน่น
เอาซีมน้อยมานิ้วนะทั้งหาลนยวมหลุดจ้าพี่น้อง
โยมได้ไหมเอ้า
โอ้ยกูยามนำอยู่ป่ะเนาะ
เมื่อสิยมตอนโอ้ยยม
จะเป็นหยาปันบางใหม่คือเต้ได้อาบน้ำนี่เนาะ
มีแม่เพื่อได้กูขี้ข้าน
จางจะแล้วพี่น้อง จางจะแล้วจ้า
มียามนะแม่เพื่อได้ขี้ข้าน
แล้วขี้ข้านนะ
แม่บานาดอกขี้ข้าน
ค่อยนะคันกินข้าวแล้วเราค่อยขี้ข้านได้ค่อยต้องอาบก่อนกินข้าวคันว่ากินข้าวแล้วเลยเดี๋ยวไปอาบคือหมู่เลยว่ายไปนอนแล้วเด้อ
แต่เลยโซนนี่ตื่นที่เช้าจังพดอ่ะบอ
ตกลงตกลงสิได้หดอยู่
จากถ้าว่ามันกระต่ายเนาะมันกระแดงอยู่ด้านเนาะ
เจ้ากี้ไปหดแล้วผันว่าเนาะ ทำไมนักก็แล้วแล้วเนาะ
ยั่วๆพี่น้องจ้ายั่วๆจ้า
เดี๋ยวเพื่อจะดี
ตกเอียงสมนักกระดอก
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ
สองคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสำกองขี้ควายดอน
โอ้โห
พูดเอายันบ่อิ่มมันเด็กนี่มันสิหิวอีก
เขาสิได้ยินอย่าพูดเรื่องไหม
คนมัน สิพานมัน11สอบให้มันแล้วมื้อนี้
จ้า
มันสิแล้วตีหนึ่งหรือตีช่องกะยา
อันนี้พานช่องสอบอันนี้มือเลยเด้อ
ทอดินลงไปพี่น้องจ้าโหยลงไปจ้า
อีเต้ ผ่านมันมาแล้วเด้อเต้เด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
เต้ เล่นๆนะ
มีน้อยนะ
เออ
มาจ้าพี่น้องนะจ้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะลูกเต้าขึ้นมาผ่านมันซอยพี่น้อง
มีกินก็ ร้านกินแท น
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้า
จ้าเพราะว่าตอดกับเว้นสุบนบ่ว่าง
กระปุ้น
พระคนมาท้องมือเป็นไข้จนสิตายแล้วจ้า
ครับ
กระปุ้น
จ้า
แต่ดูเส้นกระปุ่นนะเนี่ย
เอาเตี้ย
ยัง
แซ่บอยู่บ่
อุ้ยค่อยนะฮะ
บ่ได้หยาบ
มา
เส้น
กระดอก
กินกับ
กิน
เอา
โง่ข้าวเมื่อวานนี้เจ็บแห้งหมดขืน
กินหมู
จังได้ยากกว่าเขาห้าเนินกับป้าบุญมีนะเจอเจอกับเจอรถ
เอาเสื้อ
จะหันละจะหันละ
เรือเรือเรือ
ไล่ไปเอาติบข้าวเลยอยู่กับตาหลด
นี่ติดข้าวกินหมดดอก
พูดเลยถือมาให้เบิ้งผู้จ่ายเปิ้ล
มันถึงอย่างมากกูจะไปเอาจะมันจะปานปืดไป
ไปเอา
ขนาดเดี๋ยวพี่น้อง
เอาเวียนให้เชื่อมันจีว่า
วันนี้นะกินด้วยแกงขี้แมวเดี๋ยวนี้ กินอะไร
เอาบง
เอา
อเล็กซานด้า
เลือแต่บงขี้ขาด
เออกระบงมีมาเนี่ย
ต้องหมายว่าบงขี้ขาด
มันเป็นเพื่อคือว่าบงกี่ข้าน
เอาสูตรมันจะถึงขี้ขาด
สูตรแล้วมันมีห้าวนำห้าตอน
เป็นขี้ขาดเหรอ
บงมีมัน
เป็นขี้ขาดแล้วมันมีเห่า
กินหมูยังมีกินหมูหยอกบ่บินมีกินนั้น
มันเป็นยอ
ซ้ำพันลืบบ่บิน
กินแล้ว
แม่เพิ่มกินบางแห้ง
อืม
มันไปเจอโหมันนะ
อย่า
ไม่ต้องกินกันจ้ะ
มันเป็นห้องแท้ห้องปลอม
ของปลอม
น้องแขกออกมาจะหมูพูดแล้ว
เอาลูกกิน
อย่างปลาลา หุ่นเนาะ
เอาวันนี้จ้ะ
ไปชูอีโต้นี่ นี่เอาหุ่นกระโจงชูอีโต้นี่
เนื้อเนื้อแกงไม่กิน ไม่กินข้าวของเขา
ที่แมว
เอามาเอ้ยบวงข้างล่างโต
สับจังฮะ
มาจ้าพี่น้องมึงนึงคัดจังหวะจ้าบ่าวน้ำประตูมาหาถามเลขเปิดเน็ตจ้าเซิร์ชเอานะคะ ตามนั้นเนาะ
คนชื่อเล็กแมวคนพันมาแมวกัด
0101ออกอะ
เบาเบาถึงมา01เหรอเขาบริออกซื้อเขาบริซื้อ01
พ่อพันหินชอจิ้งจอกมั้ง
มันยังบ่ได้คงไม่ใช่ออกหรอก
บินเหลือ จะเบิ่งเหล็กอ่ะ
พันบอกที่ยอดเมเมอร์
มันยังบอกคง
เฮ็ดไม่เห็นจ้ะตัวมันนี่
นั่นมาเอาแมงกระเบื้องคือตัววายูพอพันได้ไปหาเห็ดตาบกับเจ้อันนี้ เจ้ชุดหมา
ว่ากินเข้าไปนี่นะตายมาก
อันแนวอันชูถ้วยนะ มันก็ใส่
มันก็ใส่ โอ้ให้ประกอบเลยกว่าลูกเอ้ย
ก้างกันเลยกินเข้าไป
อ้าวกลางมาดูเห็นบอกเขากระต่ายยอดกลางนี่ก็มี
มันคือยาบที่นางป่านี่เฮ็ดเท่าเดตี้
กูก็อยากอยู่เฮ้ยมันไง
เฮ็ดเท่าเดตี้เฮ็ดเท่าเดผู้ยุเพื่อนนะ
นี่เลย
เอ็ดมีให้มันยาบ
งำเฮ้ยงำมาป้อนมัน
โอ้แต่ดีแห้งก็ได้โอ้ยอย่างมาต่อยอะบอนี่นะ
มันยาบอย่างมันแต่ว่าเสียบได้มันยาบยาบเลย
มันออกมาแล้วกินรถ
มีตำแล้วก็แกงขี้เล็กแต่ภาพยนตร์งวดเนาะ จ้ะ
แกงที่มียมมาทูต ตกที่ดินเก็บมันกินรถ
ที่ห้องเนาะ
เก็บทอง
เฮ็ดได้ลูกค่อย
เรียกไปยูเซอร์ซู
มันอยู่น้ำเมฆ
มีบ้านเปิ้ล
มีมันดง
อันเก่านะ
เอากระลูอันเอ้ยวันเอ้ยวันเจ้าน่ะดิ
เราก็จะเอาอีให้เจอลายห้าขึ้นมา
จากแล้ว เมฆก็มีเต็มเลย
เอา
ซื้อเด็กเลยนะ
ไปว่าเหรอ
ไม่เอาไอ้วันคุณนะให้หนังพากับอีซี่นะมือไปตลาดนะ หนังเขาจอดนะ
นี่ก็ห้าวก่อนลูกห้าวมัดกับผู้เหลือ
เป็นที่กระบู แต่ที่มันที่กระบู
อันเลอ
เบิ้ง
บเต้ อันเลอเต้
ตอนมาหาเราเด้
ก่อนมาหายหายหมูเลย
มันจิ้มกระบู
อยู่แล้วลูกไอ้ไข่อะ ตัวใหญ่
อีคิว
ตรงมาสื่อแล้วลูกไข่อะมาให้หมูแล้ววันเราก็จะไปเหินนั่นตาตุ้ย ไม่พอคุณจะพาไปหอดอยู่ด้วยมันนี่กัน หมดบอกมือคนนะ
อืมไม่
เอามาก็
มีพอกันนะ
เอาเพิ่นมาขายหมูบ่มันนะ
มาเมื่อได้ก็มาพอกัน
ได้ พอกูตั้งยังหันน่ะบ่ได้ มันลืมแล้วบอกกูทรง
มือเขาห้ามีสั่งหน่อยมีสั่งมือเขามีห้า
หมูนำ
มูกับเป็นราคา
บ่มื้อนี้นะเพิ่นมาเพิ่นอันนั้นบ่เพิ่นมา
อืม
โหลเท่าไหร่
ขายบ่
อืม
แบบนี้โลเท่าไหร่
120มันหายนะ
ร้อยเช้า
เออซื้ออยู่ไปสองหวานนี่ก็103 80,000
มันขึ้นแล้วเพราะว่าราคาหมูขึ้นแล้วเด้ ถ้าขึ้นไข่กุจีน
อืม
ช่วงนี้ราคาหมูขึ้นเลยครับพี่น้องเว้ย เรียกอะไรสมุน ผมมัน47บ่เอ้ย บ่เป็น 47
47อ่ะ ซื้อ
67
ซื้อได้แล้วนะ
ทำไมบ่ติดข้าว
ราคาคำ
คือ 68 68 เลยธนาคารเหลือ68 จะมาเลยงอกมันต้อง
นี่ติดข้าวแม่บ่ วันนี้
โลกกระ
69เลย
ติดข้าวแม่บ่
ปุ่นเนาะ
สู
69 70 เอาไปซื้อ
สูเจ็บไส้ติ่งนะก็เจ็บทางแล้วสู
ข้าวแม่บ่
ซื้อห้าเหรียญ เย็บแต่จริงผู้ใจในขางหัว
น่าจะ
แน่กูที่เจ็บวางนี่
ติดข้าวแม่บ่
เอา
นี่นั่น
มันเลือกกระปุ่นอะไรมันไม่ได้กระปุ่น
บ่
มันสูตรไม่ได้
มันติดข้าวแม่บ่
ซื้อข้าวต่อตื้อ
โอ้
ราคาคำเท่าไหร่ 77,000
เอาที่ว่ามึงอยู่พี่บ่น้อยกูละจกอยู่ไว้ไว้
คือแล้วเขากระจกเขื่อน
อ่ะ อีนี่วางเพิ่มกูแล้วกันโอ๊ย
น้องอันไหนนะตอนกระปุ่นอันนี้นะ
เอา
นะคะตอนกระปุ่นพวกอันนี้เราจะมันต่างๆอ่ะ
เพราะสู้ต่ำก็ยังรู้สึกอะไรเลย รู้สึกแต่คมประแดะหึง
เอาเข้าไปตามเพจจังวะ
มันรสเสีย มันรสเสียบด้วยตา
บนความเจ็บอยู่นี่เนาะเลย
กูมีโหนมีฮีต้องทำ
มีจักหนูจักเสียบพี่เรื่องมันอิ่ม
ของเรากินอะไรข้าวเทื่อนึงเจอ
แล้วเอาเลิศมากินแค่นั้นนะ
จนมันจะอ่อนทางเก่า ว่าจังน้อยนี่มันก็เอื้ออีจอมึง
ไปเอาแล้วแน่ข้างเฮิงเลยนะ
เลือกกับมันบูด
มันสุก
มันบูดไปกิน
ไก่ยามต้มแต่เมื่อคืนนี้
เลิศเป็ดต้มแต่เมื่อคืนนี้
ต้มแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็ไปเข้าตู้แช่ไว้นานเลย
แดดมาแดด
อืม
อ๋อตัวตุ้ยกินข้าวอะไรเขาไปยังมากินสองคน วันทอง
ช่วยกิน
เต้มันไอ้ให้ฮาลาป่านนี้
ไอ้อันนะแกงขี้เหล็กนะมัน
มา
เต้
เข้าไปกิน
มันไอ้ให้ฮาลาเต้
จีบมึง
แซ่บอยู่ได้ไหม
มาจังซี่นี่
อืม
เต้
ของทอง
อยู่นี่นะว่ามันใช่ไหมพี่ใหญ่
กูว่าไอ้ให้แล้วป่านนี้เต้
เอาหากูเหรอ
ให้มึงละ
พีเค
ไม่ใช่ได้นะ
เอากระเทียมนะสู่
พีเคอันไป
อืม
ป่านนี้ไอ้ให้แล้วกูว่า ให้ฮาน้องละ ให้อีพ่อไปเอาแล้วป่านนี้
มันขมซื้อขมขม
ใช่จะว่าต่ำนะเตี้ย
เราไม่จำเถอะเนาะ
หืม
แซ่บ
น่า การันตีเด้อ
กินเป็นอะไรเนาะ
ระดับเซฟกระทะเหล็กมา
มันก็กินเป็นอะไรอะไร
ตะเออเล็กเซฟกระทะทองแดงที่มาเห็ดบนแซ่บเลยได้
กิน
ครับพี่น้องไปพี่น้องรับพระจ่าจะจับพี่หนาพรุ่งนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ๋า
แม่เจ๊
จ้าสวัสดีจ้า
ก็ไปแล้วชม
ติดตาม